สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอที่ดินแปลงสวยให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ท่านใดนะคะชื่นชอบบรรยากาศแบบริมน้ำติดคลองนะคะ ต้องแปลงนี้เลยค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งไร่ สองร้อยสี่สิบเก้า ตารางวานะคะ เหมาแปลงค่ะ ราคา สองล้านบาท ราคานี้พร้อมเดินไฟเข้าแปลงให้ด้วยนะคะ งดต่อรองเลยค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายวันโอนผู้ขายออกให้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี เนื้อที่ตามโฉนด หนึ่งไร่ สองร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา แต่มีพื้นที่งอกนะคะ จึงมีพื้นที่ใช้จริงประมาณ สาม ไร่ด้วยกันค่ะ ด้านข้างและด้านหลังติดคลองท่าเคยยาวประมาณ สองร้อย เมตร ไม่ลึกนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ และยังมีหาดทรายรอบๆนะคะ น้ำไม่ขาดด้วยค่ะ เหมาะสำหรับไว้พักผ่อนเลยนะคะ หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นธุรกิจนะคะ เปิดเป็นกิจการนะคะ ก็ได้นะคะ บรรยากาศดีวิวสวยค่ะทุกท่าน จะมีบางจุดของแปลงนะคะ ที่ฝนหนักน้ำท่วมขังเอ่อค่ะ สามารถปรับพื้นที่ได้นะคะ ปรับถมดินได้นะคะ แต่น้ำไม่ท่วมมา สาม ปีแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ ด้านหน้าของแปลงติดทางสาธารณะกว้าง หก เมตร ห่างจากโรงเรียนบ้านบึงประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอตลาดนัด ซี เจ สามจุดเก้า กิโลเมตรนะคะ ที่ดินนสสามกครุฑเขียวค่ะ สามารถโอนได้ที่กรมที่ดินนะคะ ที่ดินติดคลองบรรยากาศดีวิวสวยมีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้ามีประปานะคะ ปัจจุบันค่ะที่ดินริมคลองท่าเคยตรงนี้พร้อมบ้านพักหลังเล็ก และมีห้องเก็บของปลูกไว้นะคะ มีต้นไม้หลายชนิดเลยค่ะ ทั้งไผ่ตันหยง มะม่วง มะกอกน้ำ มะพร้าว มะละกอและขนุนด้วยค่ะ สนใจโทรคุยนัดชมนะคะ หรือติดต่อสอบถามติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ